จากคดีสะเทือนขวัญนนี้นะครับเรามาดูคดีที่เกี่ยวข้องกับหม่อมเต่านาหรือว่าหม่อมหลวงมิ่งมงคล โสณกุลลูกคนโตของหม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสณกุลผู้ว่าแบงค์ชาตินี่แหละนะครับกับคุณทัศน์วันพฤหัส กรณีที่ทางอัยการนะครับยื่นเรื่องต่อศาลให้ไต่สวนกรณีที่ละเมิดอำนาจศาลวันนี้ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรองประธานศาลฎีกาคุณวิรุณแสงเทียนกับองค์คณะผู้พิพากษารวม3คนมีคำสั่งการนัดไต่สวนการละเมิดอำนาจศาลจากกรณีที่พนักงานอัยการคดีจำนำข้าวยื่นศาลวินิจฉัยหม่อมหลวงมิ่งมงคล โสณกุลหรือหม่อมเต่านาที่เป็นนักเขียนบทผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์กับอีกคนหนึ่งคือ นายธรรศ วันพฤหัสอดีตคณะอนุกรรมาธิการการศาสนาสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์โดยทางเจ้าพนักงานบอกว่าทั้งสองคนคือหม่อมเต่านากับคุณทัศน์แสดงท่าทีคุกคามอัยการที่รับผิดชอบว่าความคดีจำนำข้าวก็ศาลมีคำสั่งตั้งแต่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาให้เรียกทั้งสองคนมาไต่สวน โดยที่คำร้องของพนักงานอัยการสรุปแบบนี้นะครับวันที่ 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมาปี 59 ระหว่างที่คณะอัยการรับผิดชอบเรื่องคดีรับจำนำข้าวหยุดพักการพิจารณาคดี หม่อมเต่านากับคุณทัศน์เดินมาจ้องหน้าคณะอัยการ มองในลักษณะอาฆาตแค้นมองในลักษณะกดดันอัยการเดินตามด้วยแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพของอัยการนี่คือเป็นข้อมูลจากอัยการหลังจากที่องค์คณะสอบถามแล้วทางหม่อมเต่านายอมรับว่าหันไปจ้องหน้าและเดินตามอัยการจริงแต่ปฏิเสธไม่ได้ถ่ายรูปคุณทัศน์ก็บอกว่าหันไปมองหน้าอัยการจริง องค์คณะพิเคราะห์แล้วผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองยอมรับข้อเท็จจริงก็เพียงพอที่ศาลจะวินิจฉัยนัดอีกทีหนึ่ง 19 มกราคมนี้ช่วง 9 โมงเช้าในการฟังคำสั่งอีกทีหนึ่งครับ วันนี้ก็ปล่อยตัวชั่วคราวหม่อมเต่านาโดยไม่ต้องมีหลักประกันเพราะว่ามารายงานตัวตามหมายเรียกส่วนตัวของคุณทัศน์ มาศาลเนื่องจากถูกจับกุมจึงให้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อปล่อยตัวชั่วคราวเป็นเงิน 50,000 บาทครับ
แต่เราก็ไม่รู้จะให้ มันก็ยังไม่สมควรที่จะพูดอะไร เพราะว่า ศาลท่านนัดยังนัดมาอยู่ แต่โดยรวมก็
ท่านก็เข้าใจประเด็นนะ
ไม่มีอะไรเราไม่ได้มีไปห่วงอะไร
ว่ามันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงอย่างที่ว่า
แล้วก็เราไม่อยากที่เราไม่ค่อยอยากจะให้สัมภาษณ์หรืออะไรไงเพราะเราไม่อยากให้ใครหรือฝั่งไหนก็ตามเอาไปเป็นประเด็นทางการเมือง เดี๋ยวคนนั้นเล่นนั่น คนนี้เล่นนี่อะไรยุ่งเละเทะกันไปหมด เรื่องมันไม่มีอะไรอะ เรื่องมันไม่มีอะไร คนเรา มันความคิดแตกต่างกัน
ครับก็ขวามือคือหม่อมเต่านานะครับพยายามเน้นย้ำว่านี่มันเรื่องไม่มีอะไรแล้วก็ให้การว่าไปมองหน้าจริงขณะที่ตัวคุณทัศน์บอกว่าสาเหตุที่ถูกออกหมายจับคือหมายจากศาลส่งหมายเรียกไปที่คอนโดแต่ว่าตัวเองย้ายออกจากคอนโดไปแล้วดังนั้นเอกสารมาไม่ถึงมือวันนี้ก็เลยยื่นคำร้องกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด 50,000 บาทขอปล่อยตัวชั่วคราวศาลก็อนุญาตแล้วก็ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขนะครับเดี๋ยว 19 มกราคมนี้ทั้งสองคนคือหม่อมเต่านากับคุณทัศน์ก็จะมาฟังศาลอีกทีหนึ่งครับ